วันนี้นะครับ ก็เป็นการตัดหญ้านะครับทำความสะอาด วัดนะครับ พอตัดหญ้านะครับตัดหญ้ามันก็จะสวยนะครับมันก็จะน่าชมนะครับ ถ้าหญ้ารกมันก็ไม่น่าชมนะครับ ตัดทุกวันนะครับ เห็นไหมครับพอเราใช้เครื่องมันจะเนียนกว่านะครับแต่ก็ ต้องระวังพวกเศษหินนะครับ ที่ขวางเราอยู่นะครับ ระวังพวกเศษหินด้วย เครื่องแบบนี้นะครับ ตัดหญ้าได้เนียนนะครับ แต่ต้องเป็นพื้นที่โล่งนะครับพื้นที่ไม่มีหิน นะครับ พื้นที่ที่ห่างนะครับจากอุปสรรคนะครับ